พื้นที่บ้านหนองจานจุดนี้นะคะเป็นพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ในดินแดนของไทยนะคะแต่ว่าทางกัมพูชาได้มีการมาตั้งครอบครัวที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ไทยค่ะหลังจากที่มีการปิดศูนย์พักพิงของชาวกัมพูชาไปนะนอกจากครอบครัวของประชาชนแล้วยังพบว่ามีการตั้งฐานที่ตั้งวกทหารของกัมพูชาด้วยนะคะซึ่งก็ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยไทยและเป็นการละเมิดข้อตกลง MOU 43 ค่ะ
จากจุดตรวจบ้านหนองจานเดินเข้าไปประมาณ 350 เมตร ก็จะเจอที่ตั้งของฐานทหารกัมพูชาบก.514 ซึ่งกัมพูชาได้รุกล้ำเข้ามาตั้งฐานทหารและหมู่บ้านในพื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งทำให้ทางกองกำลังบูรพากองกำลังสุรนารีต้องเข้าปฏิบัติการในการผลักดันออกไปเพราะว่าละเมิดอธิปไตยของไทย
ค่ะ
เอาแมคโครมาขุด ตรงนี้เป็นไม้กั้น
อ๋อเดิมเป็นไม้กั้นอย่างนี้
ใช่เป็นไม้กั้นแล้วก็มีป้อมก็จะคล้ายๆของเรา
ค่ะ
เป็นไม้กั้นเป็นป้อม
ซึ่งนี่คือจุดที่เราได้เข้ามาผลักดัน
ผลักดันแล้วก็ทำลาย ป้อม
เป็นป้อมจุดตรวจของเขา
ก็ ใช่ครับใช่ครับ ไม่มีการต่อต้านเขาก็ยอม
ค่ะ ตอนนั้นเราก็มามีการเจรจามาแจ้งเรียบร้อย
ก็เราเอากำลังเข้ามากดดันก่อนเอารถสายพานเอาอะไรมาเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยเจรจาเขาเราก็ไม่อยากจะทำร้ายให้เขาออกไปนอกอธิปไตยของไทยเขาก็ยอม
ค่ะ เขามีกี่นายอะคะ
ที่นี่แหละครับจุดตัวนี้ก็ประมาณสัก 4-5 นาย แต่ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเข้า
หลังเกิดสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 กองทัพบกได้เปิดยุทธการบดินทร์ในการรักษาอธิปไตย กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 จึงต้องเปิดปฏิบัติการในการผลักดัน ฐานทหารของกัมพูชารวมถึงการมาสร้างบ้านเรือนที่บ้านหนองจาน เพราะถือเป็นการละเมิดอธิปไตยไทยและพื้นที่บริเวณนี้ กัมพูชาได้มีการละเมิด MOU 43 และมีการสร้างบังเกอร์รวมถึงฐานปืนกลอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ จึงถือเป็นการละเมิดอธิปไตยไทยอย่างชัดเจนด้วย ซึ่งนี่เป็นลักษณะของบังเกอร์ที่มีการสร้างอำพรางไว้ใต้พุ่มไม้ และบริเวณบังเกอร์ก็ยังเห็นที่ตั้งของฐานปืนกล ซึ่งหันหน้ามาทางประเทศไทยด้วย
ฐานบังเกอร์ปืนกล แล้วก็ที่อยู่ในบก.นี่เราจะ ถ้าสำรวจทางอากาศจะไม่เห็นเลยนะคะผู้การเพราะว่ามี
ใช่ครับ มันมีต้นไม้ครับพุ่มไม้ปกคลุม
พุ่มไม้
หนาแน่นยังไงก็มองไม่เห็นครับ
โอ้โหเรียกว่าเป็นยุทธวิธีที่
ซ่อนพรางได้ดีมาก
ซ่อนพรางได้ดีมาก ด้านหลังก็เป็นนะคะมองไม่ออกเลยว่าจะมี
ตอนนี้ เป็นที่ห้องประชุม
บังเกอร์กับฐานปืนกล
ครับ
ซึ่งนี่คือบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เนื้อที่ประมาณ 70 ไร่ที่ไทยยึดคืนมาจากกัมพูชา เนื่องจากมีการสร้างหมู่บ้านและฐานบก.ทหารลุกล้ำเข้ามาในเขตไทย จากพื้นที่บ้านหนองจานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ระหว่างไทยกัมพูชา ระหว่างหลักเขตแดนที่ 46 และ 47 ซึ่งอยู่ระหว่างในการปักปันเขตแดน มีข้อตกลง MOU 43 ห้ามมิให้มีการเพิ่มสิ่งปลูกสร้าง หรือเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม การที่กัมพูชาได้มีการสร้างบ้านและสร้างฐานทหารลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของไทย ซึ่งอยู่หลังจากแนวเขตอ้างสิทธิ์ตามแผนที่ทั้งของไทยและกัมพูชา จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ไทยได้มีการประท้วงไปตลอดช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมา แต่กัมพูชาไม่เคยดำเนินการใดๆ ไทยจึงจำเป็นต้องมีการผลักดันในการรักษาอธิปไตย และพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งเดิมในอดีตมีการสร้างศูนย์อพยพของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ในการดูแลผู้อพยพชาวกัมพูชาจากสงครามภายในกัมพูชาตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2522 แต่หลังจากสงครามยุติในปี 2534 ชาวกัมพูชาบางส่วนมีการอพยพออกไป แต่บางส่วนก็ตั้งรกรากอยู่ที่บ้านหนองจาน เป็นเวลากว่า 30 ปี และมีการขยายหมู่บ้านออกมาเรื่อยๆ
ในเรื่องของหมุดในการตกลงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทั้งแนวชาย แนวเส้นเขตแดนที่กัมพูชายอมรับตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ ตัวแนวเส้นเขตแดนที่ไทยยอมรับตัวสีน้ำเงิน
ค่ะ
ส่วนหลักเขตที่ตรวจพบก็คือตัวสีเหลือง
ค่ะ
ตรงเนี้ยเอาง่ายๆคือเอาแค่เส้นสีแดงเนี่ยที่เป็นหลักฐานทางราชการและเป็นสิ่งที่ตกลงระหว่างสองประเทศเนี่ยโดยชุดสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นแนวที่เรา สามารถที่จะสื่อไปที่ประชาคมโลกได้เลยว่าณแนวตรงนี้เนี่ยตกลงยอมรับกันเมื่อปี
250ค่ะ
50ฉะนั้นเนี่ยถ้าดันขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยของเรา 100% อยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์
อืม
ตรงนี้นะครับที่เราสามารถยืนยันได้เพราะว่าเราไม่ใช่ว่ากล่าวอ้างโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลแต่นี่เป็นการ
อืมอืม
สำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมกัน ระหว่างทั้งสองประเทศ
อืม
นะครับอันนี้คือประเด็นที่ยังไงตรงนี้เรา ยืนยัน 100% ใช่แต่ส่วนที่เป็นอ้างสิทธิ์ก็ว่ากันไปนี่ก็ใช้กลไกเรื่องของ
ชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่ง
JBC เรื่องของในเรื่องของMOU 43แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่อธิปไตยเนี่ยอย่างน้อยเราต้อง
อืม
มีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินการตรงจุดนี้
พันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ยืนยันว่าเหตุผลที่ไทยต้องมีการผลักดันประชาชนทหารของกัมพูชาออกจากพื้นที่นี้ เพราะกัมพูชาละเมิดอธิปไตยของไทย และยังละเมิดข้อตกลง MOU 43 รวมถึงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงจากการประชุม GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมด้วย ในขณะที่ไทยปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรม ไม่ได้มีการรื้อถอนบ้านเรือนของประชาชน
นี่เป็นแนวรั้วลวดหนามนะคะที่ทางไทยทางทหารได้มากั้นพื้นที่ตรงนี้ไว้ที่บ้านหนองจานนะคะซึ่งก็อยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทยค่ะดังนั้นไทยไม่ได้เป็นฝ่ายที่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะไทยได้ทำตามข้อตกลงหยุดยิงแต่ฝ่ายกัมพูชาเองก็มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองจานค่ะ
มองจากบังเกอร์และรั้วลวดหนามก็จะเห็นชาวกัมพูชาที่อยู่ในหมู่บ้านหนองจานซึ่งฝั่งตรงข้ามก็ยังคงมีชาวกัมพูชาซึ่งอยู่ในบ้านหนองจานอีกกว่า 200 หลังคาเรือนโดยที่ไม่ได้มีการอพยพและหลังจากไทยทำรั้วลวดหนามกัมพูชาได้นำประชาชนมาประท้วงในลักษณะของการยั่วยุซึ่งทำให้ไทยต้องมีการ รายงานต่อคณะผู้สังเกตการ IoT ว่ากัมพูชาได้เป็นฝ่ายในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงจากการประชุม GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมด้วย
ลวดหนามหีบเพลงสำหรับใช้ป้องกันตัวเองครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยที่เราได้ผลักดันกลับไปเนี่ยเขากลับเข้ามาอีกหรือไม่ก็อาจจะมีเอาแอบเอาระเบิดมาวางอะไรพวกนี้ครับเพื่อเป็นการป้องกันในส่วนของกำลังพลของเราเอง
ค่ะซึ่งตรงนี้เราก็ได้ยืนยันว่าการทำตรงนี้ไม่ได้ มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
ครับไอ้ข้อตกลงหยุดยิง13 ข้อเนี่ยเราไม่ได้ละเมิดเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยเราสามารถที่จะดัดปรุงดัดแปลงที่บ้านต่างๆอะไรให้เกิดความปลอดภัยของกำลังพลของเราเองได้ ไม่ได้เป็นการละเมิด ตรงกันข้ามกัมพูชาเนี่ยละเมิดโดยการที่ นำเด็กนำคนแก่นำคนพิการ มาตะโกนด่ามายั่วยุ นะครับอันนี้คือละเมิดในเรื่องของข้อ 4 เรื่องของการยั่วยุในเรื่องของการข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็ในส่วนของกัมพูชาที่มากล่าวเท็จ นะครับว่า ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยที่ไทยเข้ามายึดเนี่ยเป็นพื้นที่ของกัมพูชา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอธิปไตยของไทยตรงเนี้ยก็อยู่ในข้อที่ 9 ของ การ ประกาศหยุดยิง 13 ข้อซึ่งเป็นการละเมิดตรงนี้ที่เราสื่อให้กับ IoT ได้ทราบไป
ซึ่งแนวรั้วลวดหนามก็ยังป้องกันการสอดแนมจากฝ่ายกัมพูชาด้วย
อย่างบ้านเรือนของเขาเนี่ยเราไม่ได้ไปการมีรื้อทำลาย
เราไม่ได้รื้อทำลายและไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยครับอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับไม่เข้าไปยุ่งเลยครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีการออกข่าวเท็จ ที่
ใช่ครับใช่ครับ เป็น หนึ่งในข้อตกลงหยุดยิงที่กัมพูชา ไม่ปฏิบัติตาม ให้ข่าวเท็จ
นี่ก็ยืนยันเลยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นบ้านที่อาจจะไม่ได้ปิดเพราะวันนั้นมีการอพยพไปเราไม่ได้มีเข้าไปทำลายอะไรเลย
ครับ ใช่ครับ ครับเขาก็เอาของจะเป็นบางส่วนแล้วก็เข้าไปในฝั่ง กัมพูชา
เนี่ยของทุกอย่างก็อยู่ในสภาพเดิม
ครับ
ไม่สูญหายด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราดูแล
ใช่ครับ เพราะตรงนี้เราปิดพื้นที่หมดแล้วครับไม่มีคนข้างนอกเข้ามา
นี่นะคะ แต่นี้มันน่าจะเก่าอยู่แล้ว
โดยบ้านที่มีการผลักดันออกไปมีประมาณ 10 หลังจาก 6 ครัวเรือน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นครอบครัวของทหาร ซึ่งถือเป็นยุทธวิธีที่กัมพูชาใช้ในการมาตั้งหมู่บ้านอยู่บริเวณชายแดน
เขาหลังข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กดยัง
อ๋อ อันนี้ครับบ้านครอบครัวเขาในหาร แต่ว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นจุดตรวจ
อ๋อ
ครับเขาก็ยังมานอนที่บ้านพักนี่แหละ
อ๋อ บ้านค่อนข้างหลังใหญ่
อลังการนิดหนึ่ง
ซึ่งกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ยืนยันว่าในปฏิบัติการครั้งนี้ไม่มีการรื้อหรือทำลายบ้านเรือนของประชาชน อย่างที่ฝ่ายกัมพูชามีการออกข่าวเท็จด้วย ซึ่งภายก็ยังคงหลงเหลือสิ่งของที่มีการทิ้งไว้บางส่วนอย่างเช่นหนังสือเรียน
โอเคครับ
ที่เราเห็นเนี่ยมันมีการทั้งหมู่บ้านทั้งฐานปฏิบัติการต่างๆอันนี้คือหลักฐานยืนยันชัดเจนใช่ไหมคะที่เขามีการละเมิด MOU 43 แล้วก็เป็นเหตุผลทำให้เราต้องผลักดัน
ใช่ครับ นอกจากจะละเมิด MOU 43 โดยการขยายบ้านเรือนต่างๆเนี่ยล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยยังมีการมาตั้งจุดตรวจทางทหารนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย ซึ่งเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ผลักดัน ออกนอกพื้นที่นะครับ เพื่อรักษาอธิปไตยของเราไว้
อืมค่ะซึ่งเดิมอย่างตรงนี้เองมันก็มีการขยายมาจากศูนย์พักพิงเดิมที่ UNHCR มาตั้งไว้ในก่อนหน้านี้
ครับ เดิมทีเนี่ยเขามีอยู่ไม่กี่ครัวเรือนครับ แต่พอเวลาผ่านมาเนี่ยเขาก็เชิญชวนญาติเชิญพี่เชิญน้องอะไรเนี่ยเข้ามาพักอาศัย
อืม
นะครับ เมื่อครอบครัวมันขยายใหญ่ขึ้น บ้านเรือนก็ต้องสร้างเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ผิด MOU 43 อยู่แล้วนะครับ พอสร้างเพิ่มขึ้นไม่พอก็จะ ล้ำแนวเพิ่มมาตรงแนวนี้อีก10 กว่าหลังคาเรือน6ครอบครัวนะครับ
อืม
และล่าสุดก็ที่ล้ำมา
ค่ะ
แล้วก็มีจุดตรวจทางทหาร
อืมที่ผ่านมาแล้วมีการประท้วงไปหลายครั้ง
ประท้วงครับประท้วงเราประท้วงตลอดตาม MOU 43 เราก็จะประท้วงในส่วนของผ่าน
อืม
ในส่วนของสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชานะครับ แล้วก็ผ่านในส่วนของชดทหาร แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศนะครับ ซึ่งการตอบรับจากกัมพูชาเนี่ยในบ้านหนองจานเนี่ยเขาไม่เคยตอบรับมาเลย อันนี้ยืนยันจากกต.นะครับที่ตรวจสอบล่าสุด
อืม อืม
เราทำหนังสือไปเขาก็ไม่ตอบรับอะไรมา
อืม
กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ยืนยันว่าเหตุที่ยังไม่ผลักดันชาวกัมพูชากว่า 200 ครอบครัวในหมู่บ้านหนองจานออกไปเพราะยังอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิตาม MOU 43 และเหตุที่ไม่มีการใช้กำลังอาวุธเนื่องจากว่ากัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งไม่มีการอพยพประชาชนออกไปในช่วงที่มีการสู้รบทำให้ไทยต้องใช้ความระมัดระวัง
ค่ะให้เหตุผลที่เราไม่ได้ใช้ปฏิบัติการทางทหารในการสู้รบหรือใช้กำลังในการผลักดันเขาออกไปเพราะว่าจริงๆตรงนี้เขายังมีชาวบ้านมีพลเรือนยังอยู่ตั้งแต่การปะทะไม่มีการย้ายไปเลยเหรอคะ
ครับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติภารกิจเนี่ยไอ้ตัว6ครัวเรือนเนี่ยในพื้นที่ที่ลุกล้ำมาเนี่ยก็ยังอยู่นะครับแล้วก็200ครัวเรือน
อืม อืม
ที่ผลักไปเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับในการปฏิบัติภารกิจเราก็ ผลักดันในเฉพาะของส่วน6ครัวเรือนเนี่ยกลับไปในพื้นที่ของเขา โดยที่ อีก200ครัวเรือนก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้มีการอพยพก็คือมีประชาชนอยู่หนาแน่นซึ่งถ้าเกิดหากเราไม่ มีการปฏิบัติการทางทหารแล้วอาจจะ กระทบกับประชาชนมีบาดเจ็บมีล้มตายเกิดขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยเราจะ แพ้ในเวทีโลกนะครับเขาก็จะเข้าทางกัมพูชาก็จะไปอ้างได้ว่าไทยได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ทางกองทัพภาคที่1กับกองกำลังบูรพาเนี่ย
อืม อืม
ที่จะกังวลอยู่ว่าถ้าเกิดเรามีการปฏิบัติการทางทหารเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ค่ะอันนี้แหละที่เขาบอกกัมพูชาแบบมีการ อันนี้ก็เหมือนกับที่มีการพูดถึงว่าเขาใช้โล่มนุษย์
ใช่ครับ เป็นการใช้โล่มนุษย์ในการที่จะมาเป็นกำแพงในการ กั้นระหว่างทหารเพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปยึดคืนพื้นที่ที่เรา
อืม
มีอธิปไตยอยู่ตรงนั้น ครับ
อืมค่ะจริงๆอย่างที่บอกว่าคนไทยบอกโอ้ยอยากจะให้ไปเอาคืนมาเลย200กว่าหลังพื้นที่ตรงนั้นเราทำไม่ได้ตอนนี้
ครับ ใช่ครับตรงนี้ผมว่าถ้าเราจะทำเนี่ยมันต้องใช้การในเรื่องของการ เจรจาในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ JBC นะครับหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศต่างๆเนี่ยให้มัน ไม่ใช่ทางยุทธวิธีครับคือทหารเนี่ยมีหน้าที่ในการปฏิบัติทางยุทธวิธีอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดทางเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยมันต้องเป็นในส่วนของส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครับ
อืมค่ะนะคะก็ชัดเจน
แล้วมันก็มันเป็นประชาชนด้วยมันไม่ใช่กำลังทางทหารถ้ากำลังทางทหารเนี่ยทหารก็สามารถที่จะดำเนินการได้
ค่ะ
แต่พอมีประชาชนมาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันละเอียดอ่อนมากกว่านั้น
อืมซึ่งที่มาในวันนี้เราก็เห็นชัดว่าตรงหลังแนวรั้วลวดหนามไปก็ยังมีชาวบ้านมีประชาชนอยู่
ครับ มี เขาก็ยังมีวิถีชีวิตตามปกติไม่ได้อพยพไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะเขารู้ว่ายังไงเนี่ยเราก็คงไม่กล้าเอาอาวุธเอาอะไรเข้าไปทำร้ายประชาชนในประเทศกัมพูชาอยู่แล้ว
ซึ่งนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองจาน ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน